เศรษฐีเนี่ยเป็นตำแหน่งตำแหน่งพระราชทานด้วยกษัตริย์ประจำเมืองนั้นๆพระราชาประจำเมืองนั้นๆเนี่ยพอเขาได้ข่าวว่ามีคหบดีคือผู้ค้าขายพ่อค้าวานิชนะนะที่อยู่ในเมืองเขาเนี่ยทำงานจนประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยแล้วมีใจแบ่งปันมีจิตแบ่งปันนะคิดจะเอื้อเฟื้อพ่อค้าวานิชต่างเมืองด้วยกันที่ขนคาราวานม้าคาราวานล่อลาอะไรเนี่ยเอาของมาขายเนี่ยไปตั้งโรงทานที่ประตูเมืองเพื่อไว้เอื้อเฟื้อพวกม้าให้ได้พักกินน้ำกินหญ้าพวกพ่อค้าที่มาจากต่างเมืองได้รับมีโรงทานได้พักแช่น้ำที่เท้าอะไรแบบอย่างนั้นนะฮะพอพระราชารู้ข่าวว่ามีคหบดีที่ประสบความสำเร็จในเมืองเนี่ยรู้จักแบ่งปันไปตั้งโรงทานเอื้อเฟื้อคนต่างเมืองได้เนี่ยก็เลยจะพระราชทานตำแหน่งเศรษฐีประจำเมืองให้เราก็จะได้ยินเนี่ยอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเศรษฐีแห่งเมืองสาวัตถีเนี่ยจะมีคำขยายว่าเป็นเศรษฐีแห่งเมืองไหนเพราะเป็นตำแหน่งพระราชทานดังนั้นถ้าถ้าคุณอยากเป็นเศรษฐีเนี่ยคุณต้องรู้จักพอและรู้จักแบ่งปันเราอยากเป็นมหาเศรษฐีไหมมหาเศรษฐีก็พระราชทานนะถ้าตั้งโรงทานหนึ่งโรงที่ประตูเมืองฝั่งตะวันออกได้รับตำแหน่งเศรษฐีถ้าตั้งครบสี่มุมเมืองเหนือใต้ออกตกฮะได้อัปเกรดฮะเลื่อนชั้นเป็นมหาเศรษฐีถ้าคุณแบ่งปันแล้วเนี่ยคุณเป็นเศรษฐีแล้วแต่ถ้าคุณจะเป็นจิตของมหาเศรษฐีเป็นยังไงจิตของมหาเศรษฐีคือแบ่งปันที่ไม่มีประมาณแบ่งไปทั่วไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังอ่ะยังไม่พอฮะเรามีคำไหนอีกคนจนคนรวยเศรษฐีมหาเศรษฐีมีแล้วฮะอภิมหาเศรษฐีแล้วจิตของอภิมหาเศรษฐีเป็นยังไงฮะเราแบ่งปันด้วยตัวเราเองไม่มีประมาณแล้วเนี่ยไม่มีประมาณย้ำนะไม่ใช่ว่าทำตัวเองเดือดร้อนนะไม่ใช่บริจาคหมดเนื้อหมดตัวไม่ใช่นะคนละเรื่องกันเลยไม่ไม่ไม่มีแบบอย่างนั้นนะคือยังไงตัวเราต้องยั่งยืนนะฮะต้องช่วยเราตัวเราเองก่อนที่เราจะช่วยคนอื่นได้นะครับเพียงแต่ไอการช่วยคนอื่นฮะเราช่วยแบบไม่มีประมาณหมายถึงว่าไม่ได้ช่วยเพราะรักไอคนนี้รักช่วยไอคนนี้เกลียดฉันไม่ช่วยมันเคยด่าฉันตอนฉันเป็นเด็กช่วยเพราะกลัวไอคนนี้ช่วยเพราะเขาเคยมีอำนาจวาสนาเออกลัวว่าเดี๋ยวถ้าเขากลับคืนสู่อำนาจได้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเดือดร้อนถ้าเราไม่ช่วยเขาอะไรแบบอย่างเงี้ยไม่ใช่ช่วยอย่างนั้นช่วยคือไม่มีประมาณคือช่วยด้วยเหตุและผลนะฮะโดยไม่ใช่เลือกที่รักมักที่ชังอันนี้คือมหาเศรษฐีส่วนอภิมหาเศรษฐีฮะก็คือเราเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นเนี่ยรู้สึกอยากที่จะเป็นมหาเศรษฐีแบบเราด้วยอ่าคือเราต้องทำให้เห็นว่าชีวิตในการให้เนี่ยชีวิตในการแบ่งปันเนี่ยมันมีความสุขยังไงมันมีความโปร่งโล่งเบาสบายไม่รู้สึกบีบคั้นไม่รู้สึกอึดอัดไม่รู้สึกเคร่งเครียดอย่างไรคนเขาเห็นแล้วเนี่ยเขาดูแล้วเรามีความสุขจังเขาก็จะมาเรียนรู้ว่าเออทำยังไงถึงมีความสุขแบบนี้อ่าเราก็ได้เป็นโรลโมเดลเป็นแบบอย่างที่ดีให้เขาว่าอ๋อเธอก็ต้องรู้จักพอพอแล้วก็รู้สึกแบ่งปันแบ่งปันก็อย่าเลือกที่รักมักที่ชังและเธอก็ทำตัวแบบเดียวกับฉันก็คืออ่ะไปเป็นแบบอย่างให้คนอื่นเนี่ยรู้จักแบ่งปันด้วยถ้าเช่นนี้ฮะสังคมจะมีความสุขครับผมดังนั้นฮะปรับ mindset สมัยร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองนะฮะต้องเริ่มจากจิตเศรษฐีฮะเป็นผู้ให้เป็นมหาเศรษฐีอย่าเลือกที่รักมักที่ชังและเป็นอภิมหาเศรษฐีใช้ชีวิตให้มีความสุขจากการแบ่งปันนั้นจนคนอื่นเขาอยากจะเป็นแบบคุณครับผม